บุญเบิกบ้านคือบุญอะไร มีคำตอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องพาท่านไปชมบุญเบิกบ้านนะครับเพื่อได้ทราบว่าบุญเบิกบ้าน เป็นมาอย่างไรครับวันนี้เราไป ชมบุญเบิกบ้านบ้านโนเกษตรตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ บุญเบิกบ้านถือเป็นบุญประเพณี ที่พี่น้องชาวอีสานจัด ใน เดือนเจ็ดนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อปัดรังควานและขับไล่เสนียดจันไรตลอดถึงเหล่าภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน บุญเบิกบ้านเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบุญซำฮะ คำว่าซำฮะ ที่หมายถึงการ ชำระล้างให้สะอาด บุญซำฮะอาจจะเรียกว่าเป็นบุญเบิกบ้านหรือบุญบ้าน ซึ่งในงานบุญนี้นอกจากจะทำพิธีขับไล่ สิ่งชั่วร้ายแล้วยังต้องมีการทำพิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านและประชาชน ด้วยความเชื่อตามตำนานอันนี้ชาวอีสานจึงจัดให้มีประเพณี บุญซำฮะขึ้นในเดือนเกต เป็นประจำทุกปี สำหรับบุญเบิกบ้านบ้านโนเกษตรนี้ก็จัดนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์เป็นเวลา3 คืน ติดต่อกันนะครับสำหรับบทที่พระกำลังสวดอยู่ณขณะนี้ เป็นบทคาถากำแพง10 ทิศ ป้องกัน10 ทิศ นะครับมีทิศ บูรพาทิศตะวันออกนะครับทิศอาคเนย์ทิศทักษิณ ทิศหรดีทิศปัจจิมทิศพายัพทิศอุดรทิศอีสาน ปฐวีทิศแล้วก็อากาศทิศนะครับเป็น10 ทิศป้องกันนะครับ ฟังคาถานี้ นะครับเป็น คำสวดที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ คาถานี้ มีคนนำไปสวดมากมายนะครับเพื่อให้กำลังใจ เชื่อว่าเป็นการปกปักคุ้มครองรักษา ให้ตนเองแคล้วคลาดปลอดภัย ครับพอตอนเช้าของวันที่4นะครับก็เป็นการทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์นะครับ โดยนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพาหงส์หรือสวดถวายพรพระ ตักบาตรนำข้าวปลาอาหารมา มากมายหลายหลากนะครับเพื่อถวายพระคุณเจ้า หลังจากถวายพระทหารเสร็จแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันนะครับคือว่าเสสามังคลาเสสามังคลายาจามะนะครับหรือว่าขอเศษส่วนที่เป็นมงคลมารับประทานเพื่อให้เป็น ทำให้ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ในช่วงนี้ก็ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคล ก็จัดภัตตาหารถวายพระคุณเจ้า เดี๋ยวทำบุญถวายสังฆทานนะครับ มหาเก้าเล่าเรื่องก็ได้ไป มีส่วนร่วมด้วยร่วมทำบุญตักบาตรเนี่ยถ้าเราเห็น คนที่ใส่เสื้อ เนี่ยครับกำลังที่จะตักบาตรนะครับ ผู้ชายคนนี้คือมหาเก้าเล่าเรื่องนะครับ นี่กำลังจะตักบาตรมานะครับ เป็นการทำบุญตักบาตรถวาย สังฆทานนะครับเนี่ยตักบาตรนี้ถือว่าเป็นสังฆทาน นะครับไม่ได้เจาะจงพระภิกษุรูปใดเนี่ยมหาเก้าเล่าเรื่องนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญด้วยกันในวันนี้ครับ ก็ ถือว่าได้ร่วมทำบุญ ที่บ้านเกิดนะครับบ้านโนนเกษตรตำบลวังแคอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ พระคุณเจ้าก็สวดพาหุง นะ บทพาหุงถวายพรพระเป็นการ สวดบท สรรเสริญพระบารมีของพระพุทธเจ้าที่ทรงชนะมาร8 ครั้งใหญ่ๆเขาเรียกว่า8คาถา ลงท้ายของคาถาทุกคาถาจะใช้คำว่าตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ซึ่งแปลว่าด้วยอำนาจเดชแห่งการชัยชนะนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลาย ขอชัยมงคลทั้งหลายจงเกิดแก่พวกท่านจงเกิดแก่ท่านนะครับเป็นการให้พรผู้ที่มาฟังด้วยนะครับ นี่ครับพี่น้องก็มาช่วงเช้านี้ก็มีมากพอสมควรนะครับก็เรียกว่าทุกหลังคาเรือนก็จะ จัดตัวแทนมาร่วมบำเพ็ญกุศลนะครับบางคนก็พาลูกพาหลานมาด้วย เนี่ยคือการทำบุญ เบิกบ้านนะครับเบิกบ้านสร้างเสริมสร้างบารมีเบิก เทวดาฟ้าดินนะครับให้รับรู้รับทราบ บางทีก็มีการจุดบั้งไฟขอฝนนะครับ พระคุณเจ้าก็กำลังให้พรอยู่ นะครับ
สัพพสังฆานุ
มีอาหารหลากหลายนะจัดไว้มากมายนะครับสำหรับ ถวายพระคุณเจ้าแล้วก็รับ เสสัง มังคลา มารับประทานกันร่วมกันนะครับเป็นความ สุขนะครับช่วงนี้ก็มีการประพรมน้ำพระพุทธมนต์ นะครับ หลังจากได้ทำน้ำพุทธมนต์เป็นเวลา3 คืนแล้วก็นำ น้ำพระพุทธมนต์ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับประพรมให้พี่น้อง ที่มาร่วมทำบุญ นะครับ วันนี้ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะยิ่งผู้นำ หมู่บ้านนะครับมี พ่อผู้ใหญ่บ้าน นะคุณพ่อสมหมายทิมจ่อง คุณพ่อจวนอันแสนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ คุณแม่รจนาสายสิมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับรวมทั้งพี่น้องชาวบ้านโนนเกษตรทุกครัวเรือน บ้านดูน้อยโนนเกษตรนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้านดูน้อยบ้านโนนเกษตรนะครับที่ให้บันทึกภาพเผยแพร่ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรับรู้รับทราบนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ